อาจจะไปสู้รบนะครับ จากบ้านเมืองจน ซึ่งกลายเป็นลอแลนนะครับที่รู้จัก ซึ่งจะกลายเป็นเพื่อนทหารอย่างเผือก คิมแล้วเต๋อ แล้วก็อาจจะได้ต่อสู้เนี่ย ซึ่งอาจจะได้เคียงบ่า สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับในช่อง Benz Night miss you มีสาระและบันเทิงครับ ในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่สถานที่แปลกๆนะครับ วันนี้เพราะว่าผมก็มาอยู่ในหอพักนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสปอยหนังเรื่องก็คือหนังแม่นาคพระโขนงนะครับ อย่าเป็นไงก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับ เพราะฉะนั้นไม่การรอช้าให้เสียเวลา เดี๋ยวเราไปสปอยหนังในเรื่องนี้กันเลยดีกว่านะครับ แบบสรุปคร่าวๆนะครับ แต่อาจจะไม่เต็มเรื่อง ไปดูรับชมกันเลยครับ ในการสปอยหนังใน อี พี นี้ อี พี ที่สิบ สุดท้ายครับ ปุ๊บ
A few minutes later.
ซึ่งซื่อมากมาเมียมาจากท้องแก่ ตอนอาจจะใกล้ ตอนที่อาจจะคลอดเนี่ย คืออาจจะว่าอาจจะไปสู้รบนะครับ จากบ้านเมืองจน ซึ่งกลายเป็นลอแลนนะครับที่รู้จัก ซึ่งจะกลายเป็นเพื่อนทหารอย่างเผือก คิมแล้วเต๋อ แล้วก็อาจจะได้ต่อสู้เนี่ย ซึ่งอาจจะได้เคียงบ่า ซึ่งอาจจะเป็นเคียงไหล่กัน จนเป็นเพื่อนตายเลยก็ว่าได้ครับ ครับ หลังจากสงครามเนี่ยนะครับ ซึ่งจะกลายเป็นการสงบศึกจากพี่มากได้ และจงกลับไปที่บ้านพระโขนง และอาจจะพร้อมกลับไป ซึ่งอาจจะกลายเป็นจนเจอคนชื่อเมียชื่อนาคอีกครั้ง แล้วมีเพื่อนทั้งสี่คน ซึ่งกลายเป็นว่าอาจจะตามเราเนี่ยกลับมาด้วย ซึ่งอาจจะพอเนี่ยนะครับ อาจจะกลับมาแล้วต้อง ซึ่งอย่างพวกเขาเนี่ยเขาก็ได้เจอเหตุการณ์อย่างแปลกประหลาด ซึ่งชาวบ้านนะครับ อาจจะได้ไม่ไปมาหาสื่อนะครับ เหมือนแต่ก่อนแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ซึ่งมีแต่ระหว่างระบาดระแวง จนเมียมากนะครับ ซึ่งแต่ระหว่างเนี่ยระบาดระแวงเมียมากที่ทำซึ่งทำค่าทางเสียงแปลกๆนะครับ ซึ่งอาจจะกินแต่ตั้งแต่ใบไม้เลยนะครับ และอาจจะกินด้วยใบหญ้าด้วยนะครับ ซึ่งแม่นาคและบางอย่างที่อาจจะตาม ซึ่งอาจจะได้กลับมาเนี่ย ซึ่งจะกลายเป็นการสะพรึงกลัว ซึ่งเขาอาจจะกลัวอะไรกันแน่นะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้ ซึ่งอย่างไรบางทีผมก็เอาหนังเก่ามาสปอยหนังให้ทุกท่านได้ดูกัน โรแมนติก the comedy comedy และสิ่งที่สยองขวัญ ซึ่งอาจตอนนั้นเนี่ยที่กำลังกลายเป็นกระแส ซึ่งคนคิดว่าอาจจะแห่ไปดูในโรงในจำนวนมาก ซึ่งในภาพยนตร์ในเรื่องนี้ ซึ่งเนี่ยอาจจะคนเนี่ยอาจจะไปดูในจำนวนมากจนล้นหลาม กับในหนังเนี่ยอาจในภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งทุกคนอาจจะพูดแต่เรื่องหนังในเรื่องนี้ของพี่มาก ซึ่งอาจจะทำภาพยนตร์ในเงินในจำนวนมาก ซึ่งรายได้เป็นมหาศาล รายได้ไปถึงใน ซึ่งกลายเป็นค่ายในที่สุดใน พี ที เอฟ ด้วยนะครับ แล้วมีเซตนับ และแสดงอย่างมาริโอ เมาเลอร์ และเช่นอย่างใหม่มานิกา รับจนได้รับบทกลายเป็นเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาอาจจะได้รับบทกลายเป็นแม่นาคนั่นเอง ซึ่งมีไม้ณมุมหลังคาเล็กๆ และแม่นาคแม่นาคนี่นะครับ ก็อุ้มท้องแก่ในลูกในท้อง ซึ่งท้องเนี่ย ซึ่งไอ้แดงเด็กกำลัง ซึ่งอาจจะท้องแก่อาจใกล้จะคลอดออกแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนเน็ตและจนแม่คนที่ชื่อนาคที่ท้องกับไอ้แดงอยู่เนี้ย ลูกที่เขาเนี่ยอาจจะอยู่ในท้อง จนเนี่ยหน้าเขาเนี่ยก็ได้ล้มลงหลังจากที่เขาท้องอยู่ เขาก็เลือดไหลเป็นจำนวนมาก ในตรงคันท้องของเขา ซึ่งเขาก็ได้แผ่วเบา แล้วก็ตัดมาที่ภาพสนามรบ ซึ่งกลายเป็นนักรบได้นี่นะครับ ซึ่งกลายเป็นยามท้อแท้มาจากยามทหารหนุ่มชายที่ดันเดือนพันจนไอ้มาก ซึ่งอาจเขาอาจจะเจ็บคาอย่างหนักแล้วจนหมอเนี่ยนะครับ และหมอจนบอกว่าเนี่ยไอ้มาก และกลายเป็นแค่ขาพลิกแค่นั้น ซึ่งกลายเป็นรบต่อสู้กันเนี่ยอย่างหนักเลยนะครับ และโทษฐานเนี่ยกลายล้มกันนะนาว และไอ้มากเนี่ย ซึ่งเขาก็อาจจะมาเสียงดังกันทุกคน ซึ่งเขาบอกว่า จะไม่ยอมเสี่ยงตายที่นี่ที่นอนจาก ได้จนเมียไอ้นาคเนี่ยของเขาจนจะเจ็บท้องนะ ซึ่งและได้กลับมายัง ซึ่งเรือจ้างแล้วพร้อมอยู่ในเรือและตามจริงเขาก็ เมื่อเขาก็ได้บอกว่าตามจริงเนี่ยเขาเนี่ยชื่อบอสอยู่ในแถวนี้งั้น เรากลับถึงบ้านนาคก่อนเราจะถึงบ้านนาคเนี่ย ซึ่ง ลงเรือจ้างและอาจเจอคนชื่อ ซึ่งนาคคนรักของเมียเขา ซึ่งอยู่กับเปเด็กแล้วก็แกว่ง แต่ก็ยังพบว่าไม่มี
และเขาก็ได้ตกใจกับแม่นาคเมียของเขา
ซึ่ง มาก ก็แนะนำแม่นาค และเพื่อนๆของเขา และแนะนำให้รู้จัก ซึ่งชื่อ เอเต๋อเผือกแล้วก็ชิน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็บอกให้เขา แล้วก็บอกเขาว่าให้ไปนั่งพักบ้านป้าเนี่ยที่เสียชีวิต และรอสงครามให้สงบแล้วเขาถึงจะแยกย้าย ซึ่งและเผือกเขาก็ดีใจมากเลย ที่ได้ รู้จักกับแม่นาค ซึ่งนะครับที่แอบชอบ แม่นาค
A few minutes later.
ก็เรื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ผมนี่ก็ เอาในหนังเรื่องนี้ มาสปอยแค่ แค่สรุปแค่คร่าวๆแค่นั้นเองนะครับ ก็สำหรับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ เอาในหนังเรื่องนี้มาสปอยในหนังสั้นๆแค่นั้นนะมาถึงใน ช่วงสุดท้ายนี้นะครับ ก็ซึ่งใครที่เคยดูหนังเรื่องเก่าเกี่ยวกับในหนังแม่นาคพระโขนงหรือ ในหนังเรื่องนี้นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะมีหลายๆตอนนะครับ ที่ผมอาจจะไม่ได้สปอยในทั้งเรื่องนะครับ ซึ่งในทั้งเรื่องเนี่ยมันก็จะมีแค่ผมก็ยกแค่ตัวอย่างมาคร่าวๆ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ผมเนี่ย ก็อยากจะชวนทุกคนเนี่ย มากดติดตามและให้กำลังใจผมด้วยนะครับ เพราะว่า เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะซึ่งถ้าหากทุกท่านเนี่ยที่รักกันชอบกันเนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆครับ และใครเนี่ยที่อยากดูหนัง เรื่องแม่นาคที่ไม่อยากดูการสปอยอยากดูหนังในเรื่องเต็มๆก็สามารถ เข้าพิมพ์ไปดูใน YouTube ได้นะครับ ซึ่ง รายการนี้ก็จะเป็นใน อี พี สุดท้ายเนาะในการสปอยหนังใน อี พี ที่สิบนะครับ ใน อี พี หน้าเนี่ยผมก็จะจัดรายการในสัปดาห์หน้าเนี่ยผมก็จะจัดรายการใหม่นะครับ แล้วก็ ใครเนี่ยที่อยากมาเล่าเรื่องผีสู่กันฟังก็ สามารถทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ได้เลยนะครับไอ้ Facebook ก็ได้ครับ แต่ว่าจะไม่เอา ไอ ดี ไลน์ นะครับ สามารถทิ้งไว้ได้เลยเนาะแล้วแล้วก็พร้อมกับพิมพ์หัวข้อ แล้วผมก็จะติดต่อกลับไปอีกทีนึงหัวข้อไหนที่ของใครที่น่าสนใจ ผมก็จะติดต่อกลับไปหาคนนั้นนะครับ
Okay.
ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ก่อนที่ จะจากกันไปนะครับ ก็ในทิ้งท้ายนี้นะครับ ก็ มาซาตีมาซื่อฟัด ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อยู่ในหออาจจะ แปลกๆนิดนึง เพราะว่าผมอยู่ในสถานที่ใหม่ครับ ตอนนี้ผมก็เรียน อยู่ที่ราชภัฏเลยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว มาเล่าเรื่องผีสู่กันฟังนะครับ ไปแล้วปุ๊บ